ได้กิ๋นแล้วถั่วฝักยาว อาทิตย์หน้านี่จะเริ่มกิ๋น ได้กิ๋นหลายแล้วนะเจ้า กิ๋นจะบ่ทันอาทิตย์หน้าเนี่ย นี่เจ้า น้ำพริกน้ำปูหยังนะเจ้า ดกขนาดเลยเจ้า โอ้โห ออกเต็ม นี่เจ้า มะเขือม่วง ลูกใหญ่ขนาดเลยเจ้า จะได้กิ๋นละ นี่เจ้า ออกลูก น้องเบญปลูกแค่สองต้นนะเจ้า เพราะว่า สวัสดีเจ้า มาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า วันนี้นะเจ้าเนาะ น้องเบญจะมาเก็บถั่วฝักยาวนะเจ้า บ่าตอนไปต๋ำนะเจ้า เจ้า น้องเบญก่ำลังจะมาเก็บถั่วฝักยาวนะเจ้าเนาะ พอดีจะเอาไปต๋ำบ่าตอนนี่นะเจ้า นี่เจ้า ถั่วฝักยาวน้องเบญนะเจ้า แต่ยังบ่ออกหลายเตื้อนะเจ้า ก่ำลังงามๆ เลยเจ้า เริ่มออกดอกแล้วนะเจ้า แล้วก็ออกก็มีนะเจ้าเนาะ ออกปุ้นออกเพ่นะเจ้า นี่น้องเบญก็จะมาเก็บถั่วฝักยาวนะเจ้า นี่ นี่เจ้า นี่จะเอาไปกิ๋นต๋ำบ่าตอนนี่นะเจ้าเนาะ แล้วก็จะปิ้งป๋า บ้านก็ปิ้งหมู ทอดหมูอย่างเงี้ยเจ้าเนาะ นี่เจ้า สวนข้าวโพดน้องเบญก็งามแล้วนะเจ้าเนาะ อันนี้น้องเบญปลูกพริกไว้เจ้า โอ้ ตะเพ่งามมาเนาะ โอ้โห ถั่วตะเพ่งามขนาด นี่เจ้า ก่ำลังออก นี่เจ้า อันนี้น้อยก็ก่ำลังออกนะเจ้า อาทิตย์หน้านี่กิ๋นบ่ทันแล้วนะเจ้าเนาะ โอ้โห นี่เริ่มออกแล้ว นี่ นี่เจ้า ได้กิ๋นแล้วถั่วฝักยาว อาทิตย์หน้านี่จะเริ่มกิ๋น ได้กิ๋นหลายแล้วนะเจ้า กิ๋นจะบ่ทันอาทิตย์หน้าเนี่ย นี่เจ้า ก่ำลังออกงามๆ ทั้งนั้น นี่เจ้า ถั่วฝักยาว นี่เก็บดีก็เก็บดีนะ อันนี้ก็เอาไว้รอบหน้านะเจ้าเนาะ ตำหลายก็กั๋วกิ๋นบ่หมดนะเจ้า นี่ อันนี้เป๋นเคียมะน้อยนะเจ้าเนาะ มะน้อยบวบเหลี่ยม ก่ำลังงามเลยเจ้า บวบเหลี่ยม งามขนาด นี่เจ้า ก่ำลังออกงามขนาดดอกเนาะ โอ้ งามขนาด นี่เจ้า สวนผักของน้องเบญนะเจ้า มาถั่วฝักยาว นี่เจ้า ก่ำลังงามเลยนะเจ้าเนาะ นี่เริ่มออกแล้วเจ้า อาทิตย์หน้านี่กิ๋นบ่หมดแล้วนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า ดู งามขนาดเลย แถวนี้ก็แม่นหมดนะเจ้าเนาะ น้องเบญ แถวนี้ก็แม่นหมดนะเจ้า น้องเบญปลูกไว้นะเจ้าเนาะ นี่เจ้า นี่เจ้า อันนี้เป๋นต้นหอมป้อมนะเจ้าเนาะ โอ้ งามขนาดเจ้า วันนี้แดดมันหลายไปหน้อยนะเจ้าเนาะ ต้นหอมป้อม หอมป้อมตี้น้องเบญปลูกไว้นะเจ้าเนาะ ส่วนนี้เป๋นแปลงต้นพริกเจ้า พริกนะเจ้าเนาะ ยังบ่ใหญ่แต๊เตื้อนะเจ้าเนาะ พริกแด่ พริกบ้านเฮานะเจ้า ส่วนนี้เป๋นข้าวโพดนะเจ้าเนาะ ข้าวโพด ข้าวโพดสาลีนะเจ้า ข้าวโพดข้าวเหนียวบ้านเฮานะเจ้า นี่เจ้า นี่เจ้า เริ่มงามแล้วเจ้า น้องเบญปลูกไว้สองแถวนะเจ้าเนาะ บ่ได้ปลูกหลายเจ้า ปลูกหมอกพอกิ๋นนะเจ้าเนาะ ปลูกหลายก็กั๋วกิ๋นบ่หมดนะเจ้า กิ๋นบ่เสี้ยงนะเจ้า เนี่ยเจ้า งามบ่งาม ผ่อเต๊อะเจ้า งามบ่งาม สูงเหลือน้องเบญกั๋นนะเจ้าเนาะ ข้าวโพด งามขนาดเลย ต้นสูงเจ้าโลไว้นะเจ้าเนาะ นี่เจ้า น้องเบญปลูกพริกแด่ไว้นะเจ้า เริ่มงามแล้วเจ้า คลุมผ้ายางไว้นะเจ้า อั้นกั๋วหญ้าขึ้นนะเจ้า ก็เลยต้องคลุมผ้ายางไว้แบบนี้เจ้า บ่หื้อมีหญ้านะเจ้าเนาะ ฝั่งปู๊นก็เป๋นมะเขือเจ้า ฝนตก ก่ำลังฟื้นนะเจ้า รอบแรกน้องเบญปลูกมันต๋ายไปหลายเลยนะเจ้าเนาะ ต๋อนนี้ก่ำลังเริ่มงามแล้วเจ้า อันนี้จะเป๋นพริกแด่นะเจ้าเนาะ พริกเผ็ดนะเจ้าเนาะ พริกแด่ พริกใหญ่ของเกาหลีนะเจ้า น้องเบญปลูกไว้นะเจ้า อันนี้เป๋นพริกแด่นะเจ้า เอาไว้ใส่ต๋ำน้ำพริกน้ำปูหยังนะเจ้า ดกขนาดเลยเจ้า โอ้โห ออกเต็มต้นเลยเจ้า ต้นน้อยเดียวนะเจ้าเนาะ อันนี้เป๋นพริกใหญ่นะเจ้าเนาะ พริกใหญ่ นี่เจ้า พริกแด่ อันนี้ก็จะเป๋นพริกเกาหลีเหมือนกั๋นเจ้า เป๋นพริกใหญ่ของเกาหลีเจ้า บ่ใค่เผ็ดเจ้าอันนี้ นี่เจ้า อันนี้จะเป๋นมะเขือม่วงนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า มะเขือม่วง น้องเบญปลูกไว้นะเจ้าเนาะ นี่เจ้า มะเขือม่วง ลูกใหญ่ขนาดนั้นเจ้า จะได้กิ๋นละ นี่เจ้า ออกลูก น้องเบญปลูกแค่สองต้นนะเจ้า เพราะว่าปลูกหลายก็บ่มีใผกิ๋นตวยนะเจ้า มันออกเยอะนะเจ้าเนาะ ถ้ามันได้ออก โอ้โห ออกเต็มต้นเลยนะเจ้าเนาะ เป๋น 10 กว่าลูกปู๊นนะเจ้า แล้วน้องเบญก็อยู่สองคนกับคุณสามีนะเจ้า กิ๋นบ่ทันนะเจ้า ก็เลยบ่ปลูกนักนะเจ้าเนาะ เพราะว่าน้องเบญปลูกมะเขือบ้านเฮาตวยนะเจ้าเนาะ ก็เลยบ่ปลูกหลายเจ้า ถั่วรอบแรกนะเจ้า เดี๋ยวน้องเบญจะมาต๋ำบ่าตอนเนี่ยเจ้า คลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้า น้องเบญขอตั๋วลาก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า ฝากทุกคนกดไลก์กดแชร์คลิปหื้อจิมเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า ฝากแชร์คลิปหื้อจิมเจ้า บ๊ายบาย